เกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกเดือนหน้านี้เจอกันแน่นอน รูปร่างใหม่ระดับ เอส เอส อาร์ บวกคาดว่าน่าจะดูดีกว่าร่างแรกอย่างเยอะ อีกทั้งรายละเอียดสกิลระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็มีออกมาให้เราได้รับชมกันแล้วนะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับรู้รับทราบข้อมูลทั้งหมดของตัวละครใหม่เดือนหน้าทางเซิร์ฟเวอร์จีนก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนอย่างที่ทราบกันมาตลอดเลยนะว่าตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยได้มีรูปหลุดเกี่ยวกับตัวละครใหม่ๆที่กำลังจะเข้าสู่ในตัวเกมภายในเดือนหน้าซึ่งรูปหลุดต่างๆที่ผมนำมาเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับรูปการใช้ท่าไม้ตายหรือเรียกอีกแบบหนึ่งให้มันชัดเจนเลยนั่นก็คือรูปแอนิเมชันก่อนการใช้ ulti หรือท่าไม้ตายซึ่งรูปเหล่านั้นเท่าที่เราได้เห็นไปเนี่ยมันก็จะมีตัวละครอย่างเกียโรเกโรที่เป็นร่างในระดับ เอส เอส อาร์ บวกอีกทั้งภายในคลิปนั้นยังมีรูปของเจ้าตัวพิกอตร่าง เอส เอส อาร์ และก็ เอส เอส อาร์ บวกอีกด้วยซึ่งคลิปเหล่านั้นที่ผมได้เปิดเผยไปเนี่ยผมเองก็พูดไว้อย่างชัดเจนเลยว่าข้อมูลอาจจะยังไม่ชัดเจนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้ผมมีข้อมูลใหม่และก็รูปรูปใหม่มายืนยันว่าไอ้เจ้าตัวเกียโรเกโรระดับ เอส เอส อาร์ บวกมันจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์จีนอย่างแน่นอนภายในต้นเดือนหน้าซึ่งรูปรูปนั้นก็คือรูปรูปนี้เลยครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวเกียโรเกโรระดับ เอส เอส อาร์ บวกยังไงก็มาแน่นอนภายในต้นเดือนหน้าและที่สำคัญเจ้าตัวพิกอตระดับ เอส เอส อาร์ และก็เจ้าตัวพิกอตระดับ เอส เอส อาร์ บวกสองตัวละครตัวนี้น่าจะมาพร้อมๆกันในสักประมาณกลางกลางเดือนหรือไม่ก็ต้องรอวันที่มันครบรอบสามปีของตัวละครตัวนั้นยังไงก็น่าจะมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราลองมาดูรูปร่างกันสักนิดนึงสำหรับร่างใหม่หรือว่าร่างระดับ เอส เอส อาร์ บวกทำออกแบบมาได้ถือว่าดูดีมากๆถือว่าตัวละครของเขามันจะย้อมแมวแต่ลูกเล่นต่างๆผมคาดว่ามันจะดูดีกว่าร่างแรกค่อนข้างเยอะเนื่องจากร่างแรกของเขามันจะเป็นน้องอ้วนๆชมพูตาเดียวยืนตรงตลอดเวลาคือมันไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากมายแต่พอมาเป็นร่าง เอส เอส อาร์ บวกจะมีเก้าอี้นั่งที่เขาชอบนั่งประจำประจำติดตัวมากับเขาอีกด้วยและคาดว่ารูปร่างหรือว่าตัวโมเดลของเขาเนี่ยน่าจะมีไอ้เจ้าลูกกระตาตรงเนี้ยสองตัวเนี้ยคอยบินรอบๆตัวนะหากมันทำแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูดีและก็เท่อยู่พอสมควรถึงแม้ว่าตัวละครรูปร่างของเขาเนี่ยมันจะย้อมแมวมาก็ตามซึ่งเอาเข้าจริงไอ้เรื่องย้อมแมวเราก็ไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายหรอกเพราะว่าไอ้ตัวเกมของเขาเนี่ยมันเอาลิขสิทธิ์มาจากการ์ตูนแบบเป๊ะๆ
Okay.
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากถ้าเขาซื้อลิขสิทธิ์จากมังงะมาเมื่อไหร่เจ้าตัว เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้ภายในอนาคตข้างหน้ามีการอัปเกรดกลายไปเป็นระดับ ยู อาร์ หรือระดับ เอส เอส อาร์ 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 บวกเจ้าตัวเกโร เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้หรือว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกตัวเก่าๆที่มันย้อมแมวมาแบบน่าเกลียดอาจจะมีรูปร่างโมเดลที่แตกต่างไปมากกว่าเดิมยกตัวอย่างอะตอมิกร่าง เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้อาจจะกลายเป็นถือดาบสุริยันก็ได้กาโร่ เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้อาจจะกลายไปเป็นร่างปีศาจเหมือนในมังงะเลยก็ได้ ซึ่งตอนนี้ร่างของเขาเนี่ยมันมีร่างของเทพเอ่อไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะ spoil เกินไปกระบองเหล็ก เอส เอส อาร์ บวกก็อาจจะมีร่างอาบเลือดส่วนน้องโกเคสึก็อาจจะมีร่างหิ้วหัวหรือหัวขาดมาก็เป็นไปได้นะและที่สำคัญร่างไซคอสของเจ้าตัวเกโรเกโรที่มันเป็นรูปร่างผู้หญิงสวยๆงามๆสู้กับเจ้าตัวทัสึมากิร่างนั้นก็อาจจะมาปรากฏให้เราได้เห็นภายในอนาคตข้างหน้าตอนตัวเกมครบรอบสี่ปีก็เป็นไปได้หากถ้าเกิดทีมงานเข้าใจดีเขาก็น่าจะทำนะหรือไม่ตัวเกมนี้อาจจะปิดไปก่อนก็ต้องรอดูกันยาวๆแต่เท่าที่เราดูรูปโปรโมทการเปิดกาชาตรงนี้ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดูดีแล้วแหละเพราะว่ามันมีเก้าอี้นั่งไงซึ่งร่างแรกอะรูปโปรไฟล์มันมีแต่พอมาเป็นโมเดลในเกมอะมันดันยืนรวมไปถึง skin ของเขาก็มีเก้าอี้มอมมี่เหมือนกันนะแล้วก็มีไอ้น้องลูกกระตาตัวเนี้ยบินอยู่รอบๆแต่พอมาเป็นรูปร่างดันเป็นยืนปกติซะงั้นเพราะฉะนั้นผมขออวยพรเลยให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมาในรูปแบบการนั่งแบบลอยตัวและก็มีลูกกระตาตัวนี้บินอยู่รอบๆตัวโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มจลัดสุดๆเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับรูปร่างของเจ้าตัวเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะส่วนลูกพี่พี่ก๊อตของเรานี่รูปแบบก็น่าจะเหมือนเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของร่าง เอส เอส อาร์ และก็ร่างระดับ เอส เอส อาร์ บวกเท่าที่ผมสังเกตความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็มีแค่ไอ้เรื่องการถือขนมนอกนั้นชุดสภาพเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเอาเป็นว่าเราก็ต้องมารอลุ้นดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวละครสองตัวนี้มันเข้ามาในเกมเมื่อไหร่รูปร่างเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมหรือไม่อีกทั้งรายละเอียด skill ของเขาตอนนี้ยังไม่มีหลุดออกมานะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายอยู่พอสมควรแต่คาดว่าต้นเดือนหน้าน่าจะมีรายละเอียด skill ของเขาหลุดออกมาให้เราได้เห็นกันอย่างแน่นอนเพราะว่าสองตัวละครตัวนี้มันน่าจะมาในช่วงกิจกรรมครบรอบสามปีตัวเกม One Punch Man ในเซิร์ฟเวอร์จีนส่วนการครบรอบสองปีในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็เตรียมรอลุ้นของแจกกันได้เลยเห็นข่าวมาแว่วๆว่าอาจจะแจกคิงในระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะอันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนึงว่าเขาจะแจกแบบนั้นจริงหรือเปล่าแต่เท่าที่ผมสามารถการันตีให้เพื่อนๆได้เลยนั่นก็คือตัวละครตัวใหม่ในเดือนหน้าของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยจัดไปเลยครับเกริวกันชูป เอส เอส อาร์ บวกมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่ดองตั๋วดำไม่ทันก็เตรียมชิบหายกันได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดไอ้เจ้าตัวเกริวกันชูป เอส เอส อาร์ บวกมันดันมาพร้อมกับเจ้าตัวคิง เอส เอส อาร์ บวกคอปู่บอมไม่สามารถเล่นได้เลยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมขออวยพรให้เพื่อนๆใช้ตั๋วดำเปิดได้น้อยที่สุดเพื่อที่จะเอาเจ้าตัวเกริวกันชูป เอส เอส อาร์ บวกมาไว้ในทีมและส่วนเรื่องรายละเอียด skill ของเจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็มีหลุดออกมาให้เราได้ดูเช่นเดียวกันแต่คาดว่าเพื่อนๆบางท่านก็น่าจะทราบกันดีแล้วเพราะว่าไอ้คลิปที่แล้วที่ผมทำไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลรายละเอียด skill ต่างๆของเจ้าตัวเกียโรเกียโรแต่ถ้าหากใครไม่อยากย้อนคลิปไปดูหรือไม่อยากเสียเวลาย้อนกลับไปดูคลิปเหล่านั้นเดี๋ยวผมเองจะมาพูดภายในคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่ารายละเอียด skill ต่างๆของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ เอส เอส อาร์ บวกอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงตอนที่มันเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์จีนเอาเป็นว่าจากเท่าที่ผมแปลมาเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเกโรเกโรมันจะทำการเรียกลูกกระตาออกมาช่วยเหลือในการโจมตีจำนวนหนึ่งตัวและ damage ของการโจมตีจะคิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่าพลังโจมตีพื้นฐานของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ เอส เอส อาร์ บวกหลังจากที่ตัวละครใดๆก็ตามทำการเคลื่อนไหวเจ้าตัวเครื่องบินลาดตระเวนหรือไอ้ลูกตาลาดตระเวนตัวนี้ก็จะทำการสุ่มโจมตีใส่ฝั่งศัตรูด้วย
Okay.
damage สาม ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีจะสูงสุดอยู่ที่ สาม ครั้งในหนึ่ง turn และหลังจากที่ลูกตาตัวนี้โจมตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวละครที่โดนโจมตีจะโดนตัดเลือดไปเลยสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่สามารถตัดเกินได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญหลอดเลือดที่โดนตัดไปไม่สามารถเพิ่มหลอดเลือดขึ้นมาใหม่ได้อีกด้วยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าสรุปโดยรวมทั้งหมดไอ้ลูกตาตัวนี้จะอยู่ในสนามเพื่อทำการโจมตีใส่ฝั่งศัตรูน่าจะตลอดทั้งเกมไม่ว่าเจ้าตัวเกโรเกโรจะอยู่ในสนามหรือว่าตายในสนามก็ตามเนี่ยเจ้าตัวลูกตาตัวนี้อาจจะยังอยู่ในสนามตลอดหรือถ้ามองว่าไอ้ลูกตาตัวนี้มันโกงเกินไปก็น่าจะเอาเป็นว่าเจ้าตัวลูกตาอาจจะตายไปพร้อมๆกับเจ้าตัวเกโรเกโรหากเจ้าตัวเกโรเกโรยังอยู่ในสนามลูกตาก็ยังอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเกโรตายไปไอ้ลูกตาตัวนี้ก็จะหายไปทันทีและส่วน damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแรงอยู่พอสมควรและที่สำคัญเจ้าตัวนี้มันสามารถตัดเลือดได้อีกด้วยนะคุณผู้ชมอารมณ์ถ้าเทียบความสามารถก็จะเหมือนกับเจ้าตัวโดรนของเจ้าตัวคิงเลยแล้วก็ยังมีการตัดเลือดที่เหมือนกับเจ้าตัว Atomic เอส เอส อาร์ บวกเข้าไปอีกด้วยเอาเป็นว่าเดือนหน้าตั๋วดำผมน่าจะเพียงพอกับการเปิดหาเจ้าตัวเกโรเกโร เอส เอส อาร์ บวกยังไงบางทีน่าจะได้เจอกันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าไอ้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยจากเท่าที่ผมดู skill เอส เอส อาร์ บวกมานะถือว่าเป็นตัวละครที่คอยทำ damage ได้ดีอยู่พอสมควรอีกทั้งเราไม่จำเป็นจะต้องมีเจ้าตัว Atomic เอส เอส อาร์ บวกเนื่องจากความสามารถไอ้ลูกตาตัวนี้เนี่ยมันมีการตัดเลือดอยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดได้ทั้งหมดสามตัวส่วนไอ้เจ้าตัว Atomic เนี่ยมันตัดเลือดได้แค่สองตัวละครนะถ้าจำไม่ผิดเอาเป็นว่าโดรนของเจ้าตัวเกโรเกโรเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรหากเทียบกับเจ้าตัวคิงระดับ เอส เอส อาร์ บวกแล้วก็ Atomic ในระดับ เอส เอส อาร์ บวกนั่นเองเอาเป็นว่าในเนื้อหาทั้งหมดภายในคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆอยากจะเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยอย่างเต็มที่ถ้าผมมีเวลาว่างเมื่อไหร่จะเข้ามากดไลค์เข้ามากดใจแล้วก็เข้ามาตอบกับคอมเมนต์เหล่านั้นให้นะครับยังไงก่อนที่เราจะปิดคลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมเลยอย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน